สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Twisted Metal นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น gameplay นะฮะ โอเคมา นี่ตัวละครนะครับ Sweet Tooth Yellow Jackal Dark Side Outlaw Jumper Crimson Fury Pit Viper Warhawk Mister Grimm Spectre Hammerhead Roadkill ตรงนี้จะมี Car Info นะฮะ อ๋อ โอเค เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็รายละเอียด Special Weapon นะครับ มีพลังจนถึง ห้า ดาวเลย แต่ speed น้อยมาก การควบคุมต่ำ แต่เกราะก็สูงอยู่นะฮะ ทั้งสี่ เดี๋ยวไปดูพี่มอไซค์ดิ Special ห้า นะครับ speed สูง แต่ armor น้อยอ่ะ เอาไงดีวะ อ่ะ มาเล่นสายแว้นกันดีกว่านะฮะ ตอนแรกว่าจะเล่นรถไอติมอยู่ มาแล้วนะครับ ข้างหน้าผมก็มีศัตรูหนึ่งคัน ไปไหน ไปไหน มีของให้เก็บแต่เมื่อกี้แต่ยังไม่ได้เก็บเลย ยิงเข้าไปนะฮะ โจมตีระยะไกลไว้ก่อน เอา overheat อะยิงไม่ออก ไม่เป็นไร special ไปกินโดนไหม โอ้โห ดักหน้าไม่ทันนะฮะ ได้ทีเดียวเศร้ามาก อืม เอาจรวดไปกิน เอาไปกินอีก กระสุนไม่ออกตอนนี้ overheat อยู่ โอ้โห แบบนึงนะ เออ เอาดิ แลกกันไป เอาดิ ยิงไประเบิดกระจุยกระจาย จบแบบมั่วมากเมื่อกี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย สนามต่อไปมีคู่ต่อสู้สามคัน มา มี special เอ้ย ตามหลังด้วยมัน drift มัน drift เหรอ drift ทำไม พี่จะ drift ทำไมฮะ พี่จะ drift ทำไม ไปแล้วฮะ อย่าพึ่ง ให้ผมไปฟาร์มก่อน อย่าพึ่งนะฮะ เอาแท็บ เอาดิ ตามมาดิ ตามมาดิ แท็บแล้วนะเว้ย มา มาเลยครับพี่ มา ไปแล้วฮะ มาอยู่แล้วฮะ มันยิงแรงเหลือเกิน ยิงแรงจนเกินไป ผมรับไม่ได้ ผมขอแทบก่อนเลยจังหวะนี้ ตรงนี้ก็มีคนยืนขวางนะ สนามตรงนี้ แป๊บนึงนะ เหมือนจะมีคนตามหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม ดิฟก่อน แวบ ได้อะไรไหม ไม่มีเหรอ เฮ้ย มี special เอาไปกิน เออ หนึ่งที แลกกันไปก่อน ข้างหน้ามีของนะ ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน โอเค ได้ missile นะฮะ มา เราจะลุยที่ถนนเส้นนี้นะฮะ ถนนสายนี้ เรียกว่าสายอะไรนะ สายเกินไป ถุย ไปไหนแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเนี่ย หัวมุมเนี่ยขยันจังเลย แต่เรากำลังตามหลังคันหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ กำลังสะกดรอยตาม โอ้โห ไม่เรียกว่าสะกดรอยตามแล้วลอยขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้ <laughs> ไปดีกว่า <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้า เดี๋ยวเข้าซอยก่อนได้ไหม โอ้โห แม่เอาซะหนักหน่วงนะเมื่อกี้ เล่นผมซะเต็มที่เลยนะ เดี๋ยวผมดิฟก่อน ดิฟก่อนมา ทำอะไร ทำอะไรฮะ ผิดไวเปอร์ทำอะไร ยิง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  มีหรือยัง ไม่มีนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาจรวดไปกิน เออ ดิฟด้วย ดิฟ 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 เอาไปกินอีกทีนึง เออ ยังไม่ตาย อีกทีเดียวฮะ ยิงธรรมดาก็ได้ ยิงธรรมดาไป เอาดิ เอาดิ เออ เก็บไปหนึ่ง ตรงนี้ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะ อย่าเพิ่งมีใครมานะ อ่า โอเค เก็บของก่อน ได้ special มาหนึ่งอันก็ภูมิใจ ซอยนี้มีอะไร เฮ้ย แป๊บนึง เข้าแท่นก่อน เติม เอช พี นะครับผม ชาร์จพลังงานเรียบร้อยมา อุ้ย โอ้โห เสียของ my god เสียจุยอะ ดิฟดิ มา ข้างหน้ามาแล้วนะฮะ ข้างหน้ามาหนึ่งคัน อืม ยิงเข้าไป โอ้โห เก็บไปสวยงาม แหลมเลยจังหวะเมื่อกี้ ขึ้นแหลมมาก ไม่มีของเลยว่ะ special มีไหม เอามีหนึ่ง โอเค อีกคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าผมนะฮะ แน่นอนว่าเขาจะต้องอยู่ทางนี้ ดูจากแผนที่แล้ว เราจะต้องมาเจอกันตรงนี้ มาเลยฮะ ผมรออยู่ นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว เอาดิ ยิงเข้าไป เรียบร้อยนะฮะ เก็บไปแล้ว คอนเกรสเลยนะฮะ โอ้โห สนามต่อไปห้าคัน แค่สามคันผมยังลากเลือด โอ้พี่ แป๊บนึงนะ เออ เอายังไม่ตายอีก ดิฟก่อนแป๊บนึง ขอเลย ไม่ยอมครับ ไม่ให้หนี เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเก็บเลย โอเค เปิดมาเก็บไปหนึ่ง ตรงนี้ โอเคครับ มีสนามชาร์จ ดังนั้น ข้างหน้าผมมีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าแป๊บนึงพี่ แป๊บนึง เออ รถตำรวจด้วย วีวอมาเลยนะฮะ ตรงนี้กับดักวางได้ วางไว้ก่อน อ้าว วางไป เดี๋ยวผมจะเล่นเส้นทาง ทางเดิมนะฮะ เพิ่มเติมก็คือการ ยูเทิร์น ถือของไม่ได้อีกแล้วนะฮะ ของเต็ม ไม่เป็นไร ถ้าของเต็มแล้วก็ใช้ให้หมด เอาไปกิน โอ้โห ผมโดนช็อตไฟฟ้าว่ะ แป๊บนึงนะ เราต้องเจอกลับมาเจอกัน มุมนี้ดีไหม โอ้ย โอ้โห ผมลอย ผมลอยแป๊บนึง อื้อหือ ลอยแล้วลอยอีก ลอยสองที เฮ้ย มันมาข้างหลัง ไม่ เอ้ย โอ้โห ใครยิงวะเนี่ย เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น อื้อหือ เลี้ยวเข้าซอยนี้ก่อนเลยฮะตอนนี้ เอ้า โอ้โห โอ้โห ไม่ก็ อืม หนีไม่ทัน หัวทิ่มดินตุยเลย โอ้โห ใครจะไปรู้ว่าพี่จะมาอย่างนั้น ผมก็ไม่ทันตั้งหลักสิครับ เอาไปกินอีก มา ของที่สะสมมาหายหมดเลยอ่ะ อย่างแย่อะ อืม อย่าไปชนเขาฮะ คันผมไม่เหมาะการชน เอ้า ใช้พลังสักหน่อยมา เติม เอช พี ก่อนนะครับ เมื่อกี้คือแบบพลาดจริงๆนะฮะ ดันไปเจอไอ้ตัวนั้นเข้า เอ้า ใช้ผิดอัน ไอ้บ้าเอ้ย เสียของเลย เก็บก่อนนะฮะตอนนี้ ได้อะไรมา ได้กับดักวางไป เฮ้ย โอ้โห ผมไม่มีของแล้วเนี่ยพี่ โอ้โห ยิงกันกระจุยกระจายเลย ขอไปฟาร์มของก่อนได้ไหมอ่ะ อืม วางกับดักก่อนนะตอนนี้ โอ้โห แย่มากอ่ะ ผมเพิ่งเก็บไปได้คันเดียวเอง ข้ามเส้นทางมาแล้วนะตอนนี้ เด้งแล้วเด้งอีก มา มี special แล้วเว้ย มา ได้เวลาย้อน <laughs> ย้อนสอน มาครับผม เราจะต้องมาเจอกัน มาเลยคันข้างหน้าเนี่ย มา อืม ยิง ยิง ยิงเข้าไป ไปไหน ไปไหน ไปใช้หนี ฮะ เจ้าคันชมพูมานี่ดิ ทัมเปอร์มานี่ อืม เก็บไปสอง มีที่เติมเติมก่อนฮะตอนนี้ เอช พี ผมน้อย เอาเติมก่อน โอเค สบายใจละ ยิงทำไมเนี่ยฮะ นี่ อย่ามาขวาง มี special หนึ่ง เฮ้ย ข้างหน้ามา ข้างหน้ามา แป๊บนึง ถอยแล้วฮะ ยิงแบบถอยหลังแล้วกัน แลกกันไปมา เออ มา อยู่ไหน มา มา โอ้ย overheat แม่งเอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไร เอ้า ยิงแช่ไปก่อนนะฮะ แช่ไปก่อน ขยับไม่ได้ยิงเข้าไป อื้อหือ ใส่ไปให้หมด มีอะไร ยิงให้หมด ไม่มีแล้วตอนนี้ <laughs> หมด อ๋อ ลอยขึ้นฟ้า เฮ้ย อย่าทำ อุ้ย โอ้โห จีอย่างงี้ผมก็ แบบนึงนะพี่ เออเรียบร้อย เอายังนี่หว่าเหลือคันหนึ่งดีใจทำไมเนี่ย ยังเหลือศัตรูอีกหนึ่งโอ้กูดีใจทำไม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เอช พี ก็เหลือแค่เนี้ย เฮ้ยยังมีสนามหนึ่งให้เติม โอ้ ขอฟื้นฟูหน่อยนะฮะ เมื่อกี้ดีใจเกอร์เลย ไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเนี่ย แหม อีกคันอยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะเป็นรถตำรวจอะ มาสิ ทางมันไปไม่ได้อะ ผมต้องอ้อมไปทางไหนเนี่ย อาจจะต้องไปทางนะฮะ ตอนนี้ขอซิ่งหาก่อน ศัตรูตัวสุดท้าย เฮ้ย อ๋อ ไอ้นั่นแหละถูกละ ตอนนี้ก็ฟาร์มของก่อนแล้วกัน ใช้เทอร์โบยาวไปก่อนนะฮะตอนนี้ มันจะต้องวนกลับไปทางเดิม ไปได้ปะวะ เออ เหินข้ามได้ ตามเส้นทางยาวไปนะครับ จะต้องไปล่ามัน ตอนนี้ก็ตามเส้นทางยาวๆไปก่อนนะครับ เอาตัวนี้ก็มีให้เติมนี่ก็เติมก่อนก็ได้มา เต็มไว้ก่อนอุ่นใจกว่า มาข้างหน้า แล้วรถตำรวจ เออ <laughs> จบสักที ก็จะจบได้ น้ำตาแทบร่วง โอ้โห ต่อไปหกคันนะฮะ โอเคครับผมก็เล่น gameplay ให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆหรือมีอะไรที่ผิดพลาดไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ